เอโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับเกม Axie Infinity นะครับ เป็นภาค Classic นะครับ ก็ไม่คิดไม่ฝันว่าทางเกมนะครับ จะมีตัวเกมให้กลับมาได้เล่นเนาะสำหรับใครที่ มีนะฮะตัว Axie เนาะวิธีการเล่นเหมือนเดิมครับ Classic จัดทีม สาม ตัวเอาไปบูได้เลยเนาะ ราคานะครับตัวเนี่ยแล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะ ไปจับจ่ายใช้สอยในตลาดกันได้เลยนะครับ ราคาเนี่ยไม่แพงเออตัวหลักร้อยเองนะทุกคนนะ แต่ว่าใครที่เล่นคลาสสิกนะครับ ช่วงนี้ก็เราจะต้องไปลุ้น Grand Tournament เนาะถึงจะ จอยครั้งต่อไปได้นะครับ ซึ่งจะได้เป็นเหรียญ เอ็ก เอส เนาะแต่นะครับถามว่าผมเล่นเอาอะไร ผมเล่นเอามันทุกคน ผมชอบระบบของเกม ตัวการเล่นของเกมนะ ใครที่เคยเล่นนะครับ บอกเลยว่าสนุกอ่ะเดี๋ยววันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆไปดู Axie เนาะที่ผมมีนะแล้วก็ไอ้นี่เป็นของ ซึ่งตอนแรกเล่นของนายทุนนะ เล่นแค่สามตัวนะครับ เล่นไปเล่นมางอกมาเต็มเลย แล้วก็ช่วงท้ายนะไม่มีคนเล่น ผมก็ขอแอดเดสในทุนนะแล้วก็ซื้อตัวเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวละครนะต่างๆนะที่ผมมีนะ <laughs> หามาเล่นนะ ก็จะมีตัวฟอร์ก็มีนะ แล้วก็ตัวที่ใช้งานได้อย่างเงี้ยใช้งานได้แบบเออตัวแบบ เอามาเล่นเจอทีมพิษอะไรพวกนี้นะแต่ละตัวแต่ละ skill ก็จะแตกต่างกันออกไปเนาะเดี๋ยววันนี้จะมาลองเล่นให้ดูนะครับว่า คิดถึงกันหรือเปล่าเนาะนะครับ โดยทีม ปาปานกเนี่ยก็จะเป็นทีมหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นทีมที่ค่อนข้างนะครับ นิยมมากแล้วก็เกมจบไวเนาะอันที่สองนะครับก็จะเป็น mech นะฮะ เป็น mech buff speed มีแพนเนาะแพนเกนจี้นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูทีมนี้กันดีกว่านะครับ จริงๆถ้าเกิดเราเล่นจริงๆช่วงไต่ rank เอาขวดเนี่ยเราจะนับเราจะนับ เอ แอล พี นะเออเราจะนับ เอ แอล พี นะครับ อันนี้ก็เป็นนกนะฝั่งตรงข้ามเป็นนกล้วงนะครับนกล้วงใช่ไหมแต่ว่าไม่ได้เป็นแบ็กเมลนะ เป็นปีกเขาเนาะโหแล้ว damage แรงมากครับผม ซึ่งนกเขาออกก่อนนะตานี้ผมขอขโมยจี้แล้วกันนะครับ หรือว่าเราจะเล่น สาม จี้ก็ได้นะถ้าเราไม่อยากขโมยเนาะเราเล่น สาม จี้ก็ได้นะครับ คือใครออกก่อนได้เปรียบอะจริงๆถ้าผมมีลดเลือดอาจจะดีมากนะครับ ผมล้วงไปก่อนนะล้วงนกเขานะครับ อ่านะฮะ ตายไหม ลองดูลองดูเสี่ยงดูนะเผื่อเขาไม่เล่นนกนะถ้าเขาไม่เล่นนกตานี้ผมรอดนะอ่ะอย่างเงี้ยรอดแล้วนะผมไปล้วงเขานะครับพาร์ฟก็ให้แล้วก็ damage โบเข้ามาเนาะ โอเคนะครับเขาก็จั่วไป นะครับ อันนี้ผมเล่นอะไรดี ผมขโมยจี้ด้วยแล้วก็ใส่ฟักทองด้วยนะ หรือว่าถ้าเกิดเรากลัวตายจากบีทเอ้จาก mech นะครับเราก็อาจจะใส่เป็นแครอทก็ได้นะ สร้างจี้จากแครอทก็ได้นะครับแต่ผมคิดว่าเขาน่าจะมาสุดแหละเอามาไม่สุดลุงนี้ขโมยการ์ดดีกว่า เออถ้าเรารู้ว่านายมาไม่สุดเราขโมยการ์ดแล้วเนี่ยนะเพื่อน อ่านะครับผมอันนี้ก็ใส่เต็มได้เลยนะ คิดว่าน่าจะตายนะครับแลกกันไป เรายังมีนกอยู่นะยังไงเราก็ชนะนะครับเพราะว่านกเราเนี่ยสามารถฆ่าเขาได้อยู่โอ้โหเกาะเยอะมากทุกคนต้องใส่ฟักทองมาสองอันแน่เลยนะ แต่ว่าไม่เพียงพอนะของเรามันแรงนะครับ ฝั่งตรงข้ามจี้เหลือเยอะมากนะครับเพราะตานี้ใช้เป็นอ่า คีนะครับใส่เป็นโรนินได้จี้เนาะนะครับ ไม่เป็นไรเราออกก่อนนะสองตัวนะครับเล่นจี้หมดก็ได้นะเล่นจี้หมดก็ได้ นะครับเดี๋ยวตาหน้ายังน่าจะมีการลดเลือดขึ้นมาเนาะพอลดเลือดยังไม่ขึ้นเลยนะอันนี้ก็ลดเลือดเขาเล่นไปก่อนเนาะ เนี่ยภาคแรกมันสนุกตรงที่มันขยันคีดีนะทุกคนนะผมชอบนะครับเห็นไหม การเรายังสวยเลยเราใส่ได้หมดสี่ใบเลยนะเพราะว่าเนี่ยลดเลือดมันศูนย์จี้เนาะ นี่ไงเราชนะแล้วนะครับโอ้ จริงๆจะเล่นให้ชนะก็ได้นะไปอีกสักตาแล้วกันอีกสักตาเล่นแล้วมันก็เพลินดีนะ เอ่อในมือถือนะครับเล่นได้เนาะมือถือที่เป็น Android นะแล้วก็ ในคอมเนี่ยเล่นได้นะใครอยากได้ลิงก์เอ่อใครอยากเล่นนะผมทิ้งลิงก์ให้ด้านล่างแล้วกันนะครับในคอมเมนต์เนาะ เอ่อใต้คลิปนะครับ โอ้อันนี้ปลาอะไรครับเนี่ย ใช้ยากอยู่เหมือนกันนะไอตัวเนี่ยผมจำการไม่ได้เหมือนกันนะครับแต่ไม่เป็นไรผม เล่นแบบนี้ไปก่อนนะซึ่งปลาเขาเร็วสุดนะครับเดี๋ยวเรารอการล้วงขึ้นมาเดี๋ยวเราจะไปล้วงปลาเขานะเพราะว่านกกับปลาเนี่ยนะครับ เอ่อนกมันชนะปลานะ ตอนนี้เล่นก็ได้นะเผื่อจั่วการ์ดนะครับจี้เราเยอะนะ ใส่สักใบหนึ่งโอ้เขาขโมยคืนทุกคน <laughs> ก็ไม่เป็นไรเนาะนะ ก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพื่อน อยากได้ก็เอาไปนะ อันนี้ผมต้องเล่นไหม ถ้ากลัวโดนตายก็ใส่ใส่ไว้ก็ได้นะ นี่เขามาแล้วทุกคนตายไหม ผมใส่ไว้ขนาดนี้นะครับดูจะรอดไหม อันนี้ได้จี้เห็นไหม อ่ะนะครับเกนจี้เนาะอ่าเกาะแตกได้จี้นะครับผมเกาะแตกได้จี้นะแล้วเขาก็ใส่ฟักทองมาเหมือนกันนะครับผมได้จี้มาหกจี้นะครับผม ก็ไม่ได้จั่วการนะแต่เพื่อนเรารอดนะครับแล้วก็ อ่ะตายไหม ปิดไปเลยนะครับผม ล้วงเข้าไปนะครับแต่ไม่ตายหรอกปลาปลาต้องอีกรอบหนึ่งนะ ปลาต้องอีกรอบหนึ่งนะครับ กัดเข้าไปโอ้โหตายแล้วนะ ให้เราตายไปแล้วเพื่อนๆนะครับ อ่ะนกล้วงเนาะนกล้วงนะครับ ไปหมดเลยนะครับเพื่อนๆถ้าเขาไม่เล่นปลาเขาน่าจะตายนะเพราะว่า damage เราร้อยสิบนะครับ โอเคอันนี้ปลาเขาตายนะ เห็นไหม ตอนนี้ผมก็ลงนะครับเรียบร้อยตาย อ่า ตานี้นะครับผมจะเล่นแค่ไข่ใบเดียวนะแล้วก็ อย่าให้เขามาตีนะครับตาหน้าเราก็จะมีสี่จี้สี่การ์ดเล่นเต็มๆเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจั่วมาอีกสามเนาะเห็นไหม อันนี้คือข้อดีของนกนะนะครับโบ๊ะก็ให้นี่ ยังไงล่ะ ใส่มาเต็มเลยดิเพื่อนโอ้ยครับ บอกลาพ่อแม่เจ้า ยังไงก็ตายนะทุกคนนะโดนช็อตหนีไปยังไงก็ไม่รอดนะ นี่เป็นไงแล้วเป็นไงแล้วนะครับ เรียบร้อย ลองเปลี่ยนทีมให้ดูบ้างนะครับ อีกทีมก็จะเป็นทีมสไตล์นกนะ นกปลาปลานะ นกปลาฮิวนะครับ อืม นกกับปลาฮิวเนาะ อ่า นะครับผม อันนี้ผมก็จะไปล้วงตัวที่เร็วที่สุดของเขาคือดัตนะ นีโม่ใช้สองใบนะครับ เล่นนีโม่ไปก่อน เกนจี้ก่อนนะ การที่เขานะครับอยู่ตรงกลางเนี่ยเขาก็อาจจะสลับตีนะ ตาต่อไปก็อาจจะมาตีตัวล่างนะครับ อันนี้ตัวสีขาวผมไม่มีอะไรเล่นแล้วนะ ก็ ตอนนี้ผมแพ้เขานะ นกแพ้ดัตนะครับ เดี๋ยวต้องรอกาจังหวะดีๆ โอ้เขาผมตายเลยทุกคน ลงล่างได้ไหมอ่ะ เออ นั่นแหละนะครับ เขาใส่หอยทำไม <laughs> ใส่หอยทำไม โอ้แล้วมันล่างอย่างเดียวเลยทุกคน ล่างการ์ดผมเลยยังบานเลยครับผม แล้วแล้วยังไงครับเนี่ย ล้วงไม่ขึ้นเลยนะครับ อันนี้ซวยจัดเลยนะเมื่อกี้นะ ถ้าบีทมันไปตีตัวบนนะ มันจะไม่ตายนะครับ ผมก็ไม่ได้ใส่การ์ดไปเลย ไม่คิดว่าเขาจะสุดขนาดนี้นะครับ อันนี้ก็ใส่หอยเนาะ ดักนกผมล้วงนะ แล้วก็ขโมยจี้ผมไม่เป็นไรครับ อยากได้ก็ไปครับผม โอ้ยล้วงไม่ขึ้นเลยทุกคน คงต้องไล่เจาะไปนะ ในเมื่อมันไม่ขึ้นแบบนี้นะครับ ถ้าปลาฮิวเนี่ยนะ เล่นชนะลำบากมากนะครับผม หรือล้วงมาแล้วทุกคน อันนี้ผมสละนกนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะลดเลือดแล้วนะครับผม โอ้โดนไปนะ ชอม ชอมนะฮะ เฮ้ย เอ่อ อลจิก อลจิกชอมเนาะ อันไหนก่อเยอะกว่ากัน อันนี้แรมเนาะ แรมก่อเยอะกว่า ผมเล่นแรมใบเดียวนะครับ ผมจะเก็บการ์ดละ เพราะเดี๋ยวมันจั่วทีละสามเนาะ อันนี้เขาสโลนะครับ จากนั้นเขาออกก่อนเนาะ ผมก็จะเล่นเป็น เอ่อ ฮิวนะครับ แล้วก็ฮิวนะ ไม่รู้จะทนไหวหรือเปล่านะครับ อ่า โอ้โห ทุกคนเขาปิดชอมนะ เราได้เคลียร์ทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ฮิว ฮิวเนาะ โอเค เรามาออกก่อนนะตานี้นะครับ เอ่อ น่าจะต้องฮิวเนาะ อ่ะ อย่างนี้นะครับ ผมการ์ดหมดละ เล่นลำบากแล้วนะเนี่ย อันนี้กะผิดนะทุกคนนะ อ๋อเขาไม่ได้ใส่หอยนะครับ ตอนนี้เขาไม่ใส่หอย ตอนนี้เขาใส่สโลนะครับ เขาน่าจะอย่างนี้เนาะ เราก็เคลียร์ก่อนนะ เขาน่าจะปิดชอมนะครับ อ่ะ เห็นไหมเขาปิดชอมไว้เนาะ เนี่ยถ้าเกิดเขาเล่นทีละสามใบเราก็เล่นลำบากแล้วนะ อันนี้เราเคลียร์เนาะ แล้วก็ฮิวนะครับ แล้วก็กัด อ่า บัตรมูลมาเนาะ ก็บังคับสามใบนะ <laughs> เพราะการมันขึ้นมาแบบนี้นะครับ เราตีได้เท่าไหร่ดีนะเขาตีมาอย่างนี้เราตีได้สองใบเนาะ อ่านะครับไม่เป็นไรโดนบัตรมูลไป แต่ว่าตอนนี้เราออกก่อนนะ ออกก่อนอ่าน่าจะไม่เข้านะครับน่าจะไม่เข้า โอ้ยสามสิบเหรอแสดงการเขาหมดใช่ไหมเขาไม่มีหอยนะเนี่ยนะครับโอ้ยชนะตานี้ อันนี้ก็เป็นอีกทีมหนึ่งนะครับเล่นสนุกสนุกเพื่อนๆนี่เป็นไงเราเล่น โอ้ล้วงหลังครับผม เดี๋ยวค่อยเล่นเดี๋ยวค่อยเล่นนะเดี๋ยวค่อยเล่นเดี๋ยวค่อยเล่น ใจเย็นนะเจอทีมพวกนี้ต้องใจเย็นนะครับการ์ดต้องขึ้นดีๆอ่ะ การ์ดขึ้นดีๆนี่ตีได้เลยนะ นี่ก็ไม่ดีผมเล่น turn หน้าแล้วกันนะครับ การ์ดไม่เป็นใจให้เราเลย อ่ะขโมยไปก่อนเนาะแล้วก็แยมนะครับ ของเราเล่นลำบากเพราะว่าเราไม่มีขโมยจี้เขาเลยนะเรามีแค่เนี่ยไบเดนนะครับ ใส่แยมมานะครับอันนี้เราติดพิษเต็มๆเลย ไม่เป็นไรนะฮะอุ้ยจริงๆผมน่าจะฮิวก่อนนะ จริงๆผมควรจะฮิวก่อนนะครับเพื่อนๆที่ผมเรียงลำดับการ์ดพินนะ ตัวนี้ผมชนะได้นะแต่ว่าเมื่อกี้ผมเล่นผิดนะครับเรามีไบเดนอยู่ไอ้ตัวกลางปล่อยตายเลยนะทุกคนนะตัวกลางปล่อยตายไปเลยนะครับ อ้าวทำไมผมไม่ได้การ์ดนะทุกคน ทำไมผมไม่ได้การ์ดนะครับ งงนี่แต่เราออกทีหลังไม่ใช่เหรออ๋อเรา อ๋อนะครับผมเร็วกว่าตัวสีดำเพื่อนๆนะครับ อืมเขาสีฟ้าเอาก่อนนะเขามีโยนนะผมน่าจะตายแล้วแหละน่าจะตายจากโยนมั้ย ยังไงก็ตายนะใส่การ์ดไปก็ตายเพราะว่าโดนช้อมแล้วก็ปิดช้อมนะครับ อ่าอันนี้ล้างเนาะ เนี่ยตัวนี้มันเอาไว้แก้ทีมนี้ค่อนข้างดีนะแต่ผมพลาดดอกแรกนะครับ ผมพลาดดอกแรกผมไม่ได้ล้างไปก่อนนะ อันนี้ไม่ต้องปิดปากก็ได้นะหรือว่าจะปิดก็ได้นะครับถ้ากลัว damage ไม่พอได้เกาะด้วยใส่ไปเถอะนะครับโอเค โอ้ยังจะขี้กันอีก <laughs> ยังจะขี้กันอีกเลยเพื่อน อ่ะผมล้างนะครับผมแล้วก็ ฮิวนะครับ อ่าตอนนี้สบายแล้วนะ เนี่ยการ์ดสี่ใบไงก็ชนะนะครับไม่แพ้แน่นอน เพราะว่าไบเดนโอ้แต่ไบเดนมันล้างไม่ได้นะมันโดนช้อมนะต้องไบเดนสองใบนะแต่ไม่เป็นไรพิษไม่หนักมากพิษ stack เดียวนะครับนะ ไบเดนล้างนะครับผมล้าง stun เนาะแล้วก็ ตอนนี้เขาใช้ช้อมไม่ได้แล้วนะเพราะว่าโดนปิดปากไปนะครับโอ้โหขี้เข้าไป เอาอะไรดีทุกคนต้องฮิวไหมต้องฮิวเนาะ อาจจะปิดปากไหมเขาไม่มีช้อมเออเราจะไปคิดอะไรเยอะแล้วเขาไม่มีช้อมนะครับ เขาช้อมไม่ได้แล้วนะครับผมเพราะว่าอะไรโดนปิดปากไปนะครับเมื่อกี้โดนพลิก โอ้เต็มที่เลยเพื่อนเต็มที่เลยเพื่อนเต็มที่เลยเพื่อนอืม โอเค คีอีกต่างหากไม่เป็นไรครับผมเรามีฮิวด้วย นี่เป็นไงล่ะครับผมเฮ้ย เป็นไงทีมนะฮะโอ้ได้กล่องฟ้าด้วยครับผมมา โอเคนะครับตานี้เหรอตานี้ เดี๋ยวก่อนนะดัตเขา speed เท่าไหร่ดัต speed สี่สิบสามนะครับ อันนี้ก็สี่สิบสามแสดงว่าบีทเร็วกว่าเนาะ บีทเร็วกว่านะครับบีทไม่เป็นไรเดี๋ยวรีบเก็บแล้วกัน สองจี้เล่นไปก่อนไหมเล่นไปก่อนแล้วกันเนาะสองจี้นะครับโอ้โหมาเต็มเลยทุกคน นี่กะเอาตายเลยนะเนี่ย ได้เป็นหนึ่งจี้ด้วยนะโอ้แล้วผมโดนโมงนะครับตายครับอดขโมยจี้เลย อะไรกันเนี่ย อ่ะทรงนี้ดีกว่า น่าจะดูดีกว่าเนาะ นี่เรียบร้อยครับผม แต่ผมก็มีการเล่นแล้วนะ <laughs> การ์ดไม่มีเล่นแล้วนะครับ มีอะไรต้องใส่ไปก่อนแล้วกันเนาะ สามใบผมไม่น่าตายนะ ผมมีเกาะอยู่หกสิบสี่นะครับ แต่ใบหลังมันขี้อะดิ โอ้โชคดีไม่ขี้นะครับ ไปวัดดวง หกสิบหกใช่ไหม แต่ใบละใบนี้เราหนึ่งร้อยนะ โอ้ยเกือบไม่รอดนะครับ เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับ Axie Infinity สนุกไหม ก็ใครที่อยากโหลดกลับมาเล่นนะผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างแล้วกันนะครับ ก็ยังเป็นเกมสนุกๆที่เล่นกันได้นะ ก็ใครที่อยากดูคลิปแบบนี้อีกนะครับ ก็ฝากคอมเมนต์แล้วกัน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ลาไปก่อนเนาะ สวัสดีครับผม